ชาญนะครับ นะหลังจากที่เมื่อวานผมได้ส่งไลน์ไป ให้กับใครที่ติดตามผมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้ออะไรนะครับ เนื่องจากว่าธนาคารโลกนี้ได้ประกาศอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยทั่วโลกแล้วประมาณ สาม จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าเรามองใน ตัวอัตราดอกเบี้ยเงินฝากในประมาณ ศูนย์จุดห้า เท่ากับว่า เราจะติดลบอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับว่าใครที่มีเงิน เงินอยู่ร้อยเนี่ย คุณจะหายไปปีละประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับถูกเงินเฟ้อ ลด ลดค่าเงินของคุณนะครับเพราะว่าอย่างคุณดูในปัจจุบันนี้ครับ หมูไก่ไข่อะไรขึ้นราคาน้ำมันก็ขึ้นราคานี่เป็นเงินเฟ้อทั้งนั้นเลยครับที่ขึ้นราคานะครับ แล้วคุณจะเจอ อะไรที่จะขึ้นอีกก็คือน้ำมัน น้ำมันก็ก็จะขึ้นราคาอีกนะครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ ฉะนั้น ผมมีคำแนะนำให้หลายคนว่า ช่วงเวลาที่คุณมีเงินเก็บเนี่ย แน่นอนคุณอาจจะใช้เงินในการทำธุรกรรม คุณก็เอาไว้ส่วนหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งนะครับ คุณเอาไปแปลงเงินซะ เอาไปแปลงเงินซะครับมีเงิน เอาไปแปลงเงิน จากเงินไทยเป็นเงินเทศ นะครับถ้าวันนี้ใครที่จดค่าเงินหรือใครที่ซื้อคู่มือผมไปครับ คุณจะเห็นเลยว่าวันนี้เงินบาทมันเริ่มแข็งตัวละ มันก็เป็นอีกโอกาสของคุณนะครับ ถ้าวันนี้คุณอยู่ใกล้ร้านแลกเงิน โดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ย มีทั้งห้างมีทั้งสำนักงานใหญ่อะไรอยู่นั่น ทั้งซุปเปอร์ลิส เอ็กซ์ วัน นะครับหรือแฮปปี้ลิส คุณใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ในการที่จะสร้างมูลค่าให้กับเงินของคุณ คุณไม่ต้องไปโทษหรอกรัฐบาลทะเบินอะไรหลายๆอย่างนะไม่ต้องโทษหรอกครับ คุณสร้างโอกาสขึ้นมา มองวิกฤตให้เกิดโอกาสนะครับ คุณเชื่อไหมว่า ผมเมื่อวานผมเล่าผมบอกว่า ในคลิปก่อนอาจจะเล่าบอกว่า คนลาวอ่ะ เพจเพจหนึ่งที่ผมเปิดอ่ะ มีคนลาวประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเข้ามาในเพจผมอ่ะ คุณเชื่อไหมว่าเขาถามอัตราอะไร ถามอัตราเงินบาทไทยกับเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ เพื่อเขาจะเอาเงินกีบนั้นมาแปลง นะครับซึ่งผมเห็นหลายคนที่ทำเนี่ย โอ้โห คนลาวที่ทำนะครับบอกให้ มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับฉะนั้นวันนี้ผมจะมาบอกเราในฐานะที่คนไทยร่วมกันอ่ะ คุณแปลงเงินซะ แปลงเงินซะนะครับแล้วคุณก็มาเก็บ เป็นเงินของคุณเพิ่มมูลค่าให้คุณแล้วเงินคุณจะไม่ถูกเงินเฟ้อโจมตี นะครับ คุณจะไม่ถูกเงินเฟ้อโจมตีถึงแม้จะโจมตีคุณคิดดูว่าถ้าสมมุติว่าวันเนี้ย มันเงิน ที่คุณซื้อเงินตราต่างประเทศไปเนี่ย สมมติคุณได้เหรียญละหนึ่งบาทเนี่ย เท่ากับว่า เงินร้อยอ่ะสมมุติเงินร้อยอ่ะคุณซื้อสกุลหนึ่งประมาณสามสิบเนี่ยคุณก็ได้ประมาณเกือบสามบาทเท่ากับว่าเงินเฟ้อนั้นคุณไม่ถูกโจมตีคุณก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ เช่นหรือถ้าใครที่ไม่ได้อยู่ใกล้ร้านแลกเงิน ก็แนะนำคุณเลยว่าคุณไปที่ร้านทองครับซื้อทอง ทองแท่ง เป็นแท่งมามีเงินอยู่ประมาณสักสองหมื่นบาทซื้อทองแท่งมารอจังหวะที่มันลงหน่อยนะครับคุณก็จะสามารถที่จะ ซื้อ เอามาเก็บไว้ที่หน่อยที่หน่อยที่หน่อยครับแล้วคุณก็จะมีรายได้ขึ้นมาอีกทางฉะนั้นฝากไว้ครับนี่คือวิธีการในการที่เพิ่มรายได้ในช่วงที่เงินเฟ้อหรือว่าของแพงอะไรขึ้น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 นะครับมันจะช่วยคุณได้เยอะนะครับถ้าหากว่าวันนี้คุณไม่ครับอยู่ใกล้ร้านแลกเงินคุณก็ซื้อออนไลน์ก็ได้ครับ ออนไลน์ที่ Exchange ที่เขาเปิดนะครับฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ